ครับคุณคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดตรังครับ
คนตรังเลยนะ
คนตรังนี่
คนตรัง
มีกว่าคนตาย
อ๋อคนตายตายเร็วตายนั่นเลยไหม
ตายนานแล้ว
คุณเอครับถามนะครับเวลาไปวงเนี้ยไปทั้งทีมไปรถตู้ตำรวจเรียกบ่อยไหมตำรวจเรียกบ่อยไหม
ขวัญใจด่านตรวจ
เขาขับเร็วเหรอ
เขาบอกแล้วขวัญใจด่านตรวจ คือผมจะบอกว่าวงกางเกงเนี่ยร้องนำเขาเนี่ยนะ ผมก็เนี่ย
เอกลักษณ์เนาะ
คือผมบอกว่าคือต้องมีผมทรงอย่างนี้
เอกลักษณ์
ซึ่งมันหาวิกยากไงหาวิกยากไงคุณ
อ๋ออันนั้นเหมือนกว่าไอ้นั่นเอาไปแล้วอันนี้ไม่ค่อยเหมือนเลยเหลือมาให้คนนี้แค่นี้
แล้วคนที่สามล่ะ
ยิ่งหนัก
สามล่ะจะทำไงโอเคคุณเอกคุณวัชราเรืองทิพย์นะฮะทำอะไรที่ไหนครับ
เป็นนักร้องครับ
เป็นนักร้อง
ใต้
มีเพลงของตัวเองด้วยไหม
มีครับ 470 ลูกสูบ CB กาบูเด็ด
พี่ครับขอช้าๆชัดๆอีกทีชื่อเพลงพี่
470 ลูกสูบ CB คาบูเด็ดครับ
คาบูไหม
ครับคุณคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดตรังครับ
คนตรังเลยนะ
คนตรังนี่
คนตรัง
มีกว่าคนตาย
อ๋อคนตายตายเร็วตายนั่นเลยไหม
ตายนานแล้ว
คุณเอก
ครับ
คุณเอกมีวงของตัวเองไหม
มีวงครับ
ชื่อวงอะไรวงคุณนี่
ตอนมาครั้งแรกวงบ็อกเซอร์ครับแล้วก็เปลี่ยนพอออกไป
บ็อกเซอร์นี่ไม่ใช่นักมวยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
กางเกงใน
วงกางเกงวงกางเกง
แล้วก็เปลี่ยนจากบ็อกเซอร์เป็นวงเหล็กโคนเหล็กโคน
เป็นไง
เดี๋ยวฮะเหล็กโคนคืออะไร
ตะปูตะปู
ตะปู ตะปูไงเหล็กโคน
คนใต้เรียกเหล็กโคน
หลังจากกลับไปจากกิ๊กดูก็ไปเปลี่ยนชื่อวงเลย
ทำไมอ่ะ
เป็นเหล็กโคน
งานเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยรับไม่ไหวเหรอ
งานเยอะเกิน เปลี่ยนเหล็กโคนก็ปล่อยซิงเกิลระยะตำใจไป
งานเข้ามาเต็มเลย
เขาหมดเลยเขาหมดเลย
โถ่
คุณเอครับถามเลยครับเวลาไปวงเนี้ยไปทั้งทีมไปรถตู้หรือไปรถอะไรกันครับ
รถตู้ครับ
ตำรวจเรียกบ่อยไหมตำรวจเรียกบ่อยไหม
ขวัญใจด่านตรวจ
เขาขับเร็วเหรอ
เขา
เรียกขับเร็ว
เขาบอกแล้วขวัญใจด่านตรวจ
จริงๆครับผมสืบมาแล้วหน้าเขาเหมือนพี่ไก่กางเกงครับตำรวจโบกปุ๊บวงอะไรวงกางเกงไปเลยไปเลย นี่วงอะไรวงเหล็กเหล็กอะไรนะ
เหล็กโคนครับ
เหล็กโคนมึงชิดซ้ายเลยชิดซ้ายเลย ตรวจเยี่ยวเลย
แต่เวลาเจอด่านเขาไม่ค่อยจะหยุดเท่าไหร่
ทำไมฮะ
เขาเขียนว่าหยุดตรวจเนี่ยเขาก็เลยไปเลย
คือด่านหมายความว่าเจอด่านแล้วไม่เพราะว่าอ่านแล้วด่านเขาบอกแล้วว่า
หยุดตรวจ
ก็เลยไม่ต้องตรวจนี่วะ
ผมว่าพี่ให้เขานั่งถูกแล้วล่ะคนอย่างนี้ต้องนั่งไก่ไก่คนอย่างนี้ต้องนั่งไก่ไก่ ผมมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คล้ายกันพี่
บางครั้งน้องก็งงเหมือนกัน อยากตลกอย่าได้ท้อแท้เล่นไปเรื่อยๆเหมือนพี่เล่นไป100 อันได้อันเดียวเล่นไป100 อันได้อันเดียว
เคยไหมกลับบ้านนอนแล้วเอายาแดงค่ะ
สีข้าง
สีข้าง
ถลอกมาก
ถลอก
ถลอกมากไม่ใช่แค่ถลอกอย่างเงี้ยลอกคราบด้วยฮะ เป็นงูครับแต่ถ้างูฉกที่แขนเนี่ยต้องรีบเอาเชือกรัดที่ไหล่นะคะกันพิษไหลเข้าสู่หัวใจ
แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าเชือกรัดที่ลาดพร้าวต้องรีบ
เชือกรัดที่ลาดพร้าวงูฉกที่ลาดพร้าวสิ
งูฉกที่ลาดพร้าว มึงต้องบอกที่งูฉกมีนบุรีเนี่ยงูฉกมีนบุรีมึงเอาเชือกรัดที่ลาดพร้าว
กันพิษเข้าสู่ JSL
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน